ขาสีขาว
โอ้โห
โอ้ ย
มึงท่าพุ่งมันแปลกจังวะ
วิ่งไปผ่านผมอยู่
เนาะ
เอออยู่ในไลฟ์อ่ะ
ธรรมดาเนาะผมคนหลังกล้องนะ
นั่งขำอยู่คนเดียว โอ้ยโอ้ยส่งเลยส่งเลย
นั่นแน่มีให้ยิงด้วยอ้าว มันสนุกว่ะ ดูไม่ได้อยากเล่นมันดูสนุกอ่ะ
ก็แปลกคน
กูแต่ตอนที่ผมปั๊มอ่ะผมรู้สึกเลยว่ากระดูกเขาไปหมดแล้วอ่ะ
เอาเหรอแก่แก่แล้ว
แบบมันปรึกปึ๊กปึ๊กมันแบบยุบยุบยุบลงไปหมดเลยอ่ะ
เออเออเออ อายุเท่าไหร่
มันแบบมันกบลงไปปกติมันจะแบบแข็งหน่อยใช่ไหมพี่แต่คืนนี้มันแบบมัน
รวบ
มันเป็นเสียงกระดูกเลยอ่ะ
อ่า
อืม
พี่เคยฟังเรื่องที่ พระมหาสมปองแต่ก่อน
โอ้
โอ้
เคยเล่าให้ฟังว่า
อืม
ที่พ่อเสีย
แล้ว
แล้วหลานหลานเป็นพยาบาลน่ะ
เออ
มาปั๊มหัวใจอ่ะ
แต่หลวงพี่ไม่ได้มองต่อ
อ๋อเหรอผมมามองตลอดเวลาเลย
ต้องถามพวกพี่เขาอะ
ทำไมเขาไม่ขยับไปไหนทำไมเขาเขาไม่ขยับไปไหน
ทำไม ทำไมอ่ะ อยู่ข้างบนทางด่วนเหรอ
ใช่
ต้องถามพวกพี่เขาอะ ว่าเขาเห็นป่ะ
ผมก็เลยถามว่ามีใครเห็นไหม
ว้าย เดียว
ผู้คนเห็นผีนี่มีบุญนะ ไทยใส่
O L S O L Z
O L Z เนี่ย Horse Real Man นี่มาดิ
ใช่ที่เป็นบ้านต่างจังหวัด
ไม่ใช่
ไม่พี่มันมันอยู่นี่เองมันอยู่สายสี่สายห้านี่เอง
นั่นแหละนั่นแหละอยู่สายอยู่สายสี่ใช่พี่ นั่นแหละพี่ไปดูที่ยอดนิยม
แต่ที่บ้านมัน
มีหมดอะพี่มีทุกผีอะช่องเนี้ย
น่ากลัว
อ่าพี่กอได้เลยถ้าพี่แบบตอนนี้มันยังปูปูเนื้อเรื่อง